สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามา นั่งรออยู่ที่หน้า gate นะครับ ก็ เอกสารในการเช็คอินนะครับ ก็มีพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็กรีนการ์ด แล้วก็ผลตรวจโควิดนะครับ ก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะฮะ หลังจากที่เช็คอินนะครับ เจ้าหน้าที่ ก็ถามนะครับ ว่าเราจะเดินทางไปไหนทีนี้ มันจะมีเอกสารอยู่ใบหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องกรอก เกี่ยวกับเป็น เอกสาร CDC นะครับ เกี่ยวกับโควิด นะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะให้เรา กรอกข้อมูลนะครับ เป็นชื่อแล้วก็ให้เซ็นนะครับ แล้วก็ให้ มาร์ก ตรงช่องเกี่ยวกับการตรวจโควิดนะครับ ว่าเราเคยเป็นโควิดมาก่อนไหมหรืออะไรประมาณนี้ นะฮะ เมื่อกี้นี้ นะครับ ผมแวะ ช็อป ที่ขายสุรานะฮะ ตั้งใจว่าจะซื้อสุราไทยไปฝากเพื่อนที่อเมริกานะครับ แต่ว่า เขาโทรเช็คกันนะฮะเขาบอกว่า ไม่สามารถนำเข้าไปที่นาริตะได้ นะครับ ถ้าเราจะซื้อก็คือเราต้องไปซื้อที่นาริตะ ที่ญี่ปุ่นนะครับ ถึงจะสามารถนำ สุราเข้าไป ที่อเมริกาได้ นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าที่ นาริตะนี่จะมี แบรนด์ไทยขายหรือเปล่านะฮะ เพื่อนอยากลองสุราไทยนะครับ แล้วก็คือตอนนี้รอเวลาอยู่ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:30นะครับ รออีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะได้ boarding ขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ
空港、機内ではマスクの着用をお願いいたします。飛行機内での混雑を避けるため、お手荷物は最小限にとどめていただき、
ก็น่าจะยังเว้นระยะห่าง เหมือนเดิมนะครับผม
乗り降りの際は
ข้างๆไม่มีที่นั่งไม่มีคนนั่งครับผม
他のお客様への間隔の確保へのご協力をよろしくお願いいたします。
นี่ก็ มาถึงสนามบินนาริตะที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เข้าด่านตรวจเช็คกระเป๋า มีแค่ประมาณ3ช่องเองครับ คนเยอะมากแออัดมาก กลัวว่าจะไม่ทัน นะครับเพราะว่ามาถึง ก็ประมาณ 4 โมง หน่อยๆนะครับ แล้วก็ จะ boarding 5โมง40แต่ก็ตอนนี้ก็ผ่านเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ5โมง10นะครับ ก็รอ boarding ตอน5โมง40ครับผม ตอนนี้ก็ถึงอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่า เวลากระชั้นชิดมากครับผมรีบมาก นะฮะก็ได้ dad กับแม่นะครับ มารับที่สนามบินนะฮะ ตอนนี้ก็แวะซื้อของที่ร้าน Asian Market นะครับผมอยู่ที่ Evergreen Way อยู่เอเวอเรสต์นะครับผม ถึงอเมริกาโดยสวัสดิภาพแล้วครับ สวัสดีครับ